นะครับที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองน้ำที่ท่วมอยู่เนี่ยตอนนี้ขยายวงกว้างนะครับทางร่วมกตัญญูก็นำกำลังกว่า 60 นายเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ก่อนหน้านี้นะครับผนังดินกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่พังลงเนี่ยก็ทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมทั้งถนนสาย 309 อยุธยาอ่างทองในพื้นที่หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองอย่างที่เห็นนะครับกว่า 500 หลังคาเรือน เจ้าที่ตำรวจสภ.ปากโมกมีมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ 10 ลำด้วยกันแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีก 2 คัน แล้วก็มีโรงครัวนะครับแล้วก็ติดตั้งเตรียมไว้เพื่อให้การช่วยเหลือกับผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปที่ติดอยู่ในบ้านแล้วก็ยังคงถูกน้ำท่วมขังตอนนี้นะฮะสถานการณ์น้ำเนี่ยสูงกว่า 2 เมตรก็ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าออกได้นะครับแล้วก็มีการร้องขอจากประชาชนนะครับขอให้เข้าไปช่วยเหลือด้วย ในขณะนั้นเนี่ยก็มีประชาชนแจ้งว่าขอเรือท้องแบนนะครับเพื่อไปรับผู้สูงอายุพร้อมกับครอบครัว ออกจากบ้านเลขที่ 243 หมู่ 6 ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหลังจากที่น้ำท่วมค่อนข้างสูงนะครับกระทั่งในบ้านเนี่ยไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูก็นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ 4 ลำด้วยกันครับไปรับนี่นะฮะครอบครัวนี้ครับมีคุณบุญเรืองนิรังโสอายุ
ค่ะ อืม
90 ปีโอ้นี่
ค่ะ
แล้วก็มีครอบครัวรวมแล้วเนี่ย7 คนนะฮะรับออกมาในจุดที่ปลอดภัย ทางจังหวัดอ่างทองเองตอนนี้ได้รับผลกระทบน้ำที่เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้วทั้ง 4 อำเภอด้วยกันครับมีอำเภอไชโยอำเภอเมืองอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วก็มีอำเภอป่าโมกนะครับโดยเฉพาะยิ่งอำเภอป่าโมกเนี่ยน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังคงเอ่อล้นเข้าท่วมตำบลผงเพงอีก 400 หลังคาเรือน
ค่ะ
และที่ตำบลบางปรากฏอีก 500 หลังคาเรือนครับส่วนถนนสาย 309 อยุธยาอ่างทองก็ยังคงมีน้ำท่วมผิวจราจรสูง 10-20 เซนติเมตรรถยนต์ขนาดเล็กเนี่ยยังคงผ่านไปได้นะครับแต่ก็จะลำบากหน่อย
น่ะพี่